สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านต้อนรับเข้าสู่ช่องครูพีทนะครับวันนี้จะให้ดูบรรยากาศการเรียนการสอนพละศึกษานะฮะเดี๋ยวนักเรียนจะเข้ามาเรียนแล้วนะฮะอยากให้ดูว่าบรรยากาศการสอนพละศึกษาโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษสอนพละศึกษาอย่างไรนะครับวันนี้รับผิดชอบสอนม หนึ่งทับสองนะครับในกิจกรรมการเคลื่อนไหวของนักเรียนชั้นม หนึ่ง ซึ่งเป็นวิชาพื้นฐานพละศึกษานะครับบรรยากาศจะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมและนี่ก็คือบรรยากาศการเรียนการสอนในวันแรกวันจันทร์นี้เลยนะนี่คือทักษะการเคลื่อนไหวนะฮะต่อเนื่องจากคาบที่แล้วนะคุณผู้ชมทำไมน้องม หนึ่ง ต้องเรียนทักษะเคลื่อนไหวร่างกายเป็นพื้นฐานนะต้องบอกคุณผู้ชมก่อนเลยว่าวิชานี้พละศึกษาค่อนข้างสำคัญมากนะฮะโดยเฉพาะเด็กต้นๆเด็กกล้ามเนื้อยังไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้นฉะนั้นการเคลื่อนไหวโดยใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่จึงสำคัญมากๆนะคุณผู้ชมฉะนั้นแล้วการที่เราจะให้กรอสที่มีกรณีความหมายหมายถึงใหญ่แล้วก็มอเตอร์ในเรื่องของการเคลื่อนไหวของเด็กวัยนี้เนี่ยจึงสำคัญมากๆนะฮะไม่ใช่สำคัญแค่ให้เขาเคลื่อนไหวเป็นนะการเหาะเหินเดินอากาศการโบกแขนการเคลื่อนไหวร่างกายโดยรวมนะมันจะต้องดู smart และโก้ด้วยนะฮะอย่างที่ได้บอกไปว่า แซด ดับเบิลยู เอส เค ของเราเนี่ยนะฮะมีหลักสูตรการเคลื่อนไหวในวิชาพละศึกษาในเรื่องของการออกแบบการจัดการเรียนการสอนเนี่ยค่อนข้างที่จะมีมาตรฐานในหลายๆด้านนะอย่างเช่นเห็นภาพตอนนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของการกระโดดนะก็จะให้นักเรียนได้เน้นกระโดดด้วยนะครับเพราะว่าคุณครูพิษในช่วงนี้เนี่ยจะเน้นกล้ามเนื้อโครงร่างของนักเรียนนะสร้างพลังสร้างความแข็งแรงทั้งเรื่องความกระโดดเรื่องความตัดสินใจนะครับเส้นประสาทสมดุลร่างกายเนี่ยการประสานงานสำคัญมากๆเลยคุณผู้ชมฉะนั้นแล้วก็วันนี้นำบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมว่าเราทำไมต้องเรียนลักษณะนี้ทำกิจกรรมแบบนี้นะครับซึ่งกิจกรรมหลากหลายแน่นอนในวิชาพละศึกษาของคุณครูเชื่อว่านักเรียนจะพัฒนาทางด้านร่างกายทักษะเคลื่อนไหวได้อย่างแน่นอนนะฮะและที่สำคัญเมื่อเรียนจบนี้ไปแล้วการพัฒนาสติปัญญาพัฒนาภาษาอารมณ์สังคมของเขาจะดีขึ้นอย่างแน่นอนและกลับมาเจอกันในคาบหน้าวิชาหน้า อี พี นี้เวลาหมดหมดเวลาแล้วนะครับต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ